สวัสดีครับผมเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะครับวันนี้เราจะมาดำปลากันนะครับผมวันนี้วันที่สิบห้านะครับแล้วก็เป็นช่วงฤดูฝนด้วยที่อื่นนะครับอาจจะน้ำขุ่นนะแต่ที่นี่นะครับเรามีหมายที่น้ำใสมากๆนะครับวันนี้เรามาดำปลากับคุณปอนนะครับผมนี่เลยวันนี้คุณปอนจะใช้ระยะหนึ่งร้อยเซนนะครับผมนี่เลยเป็นเหลมดำปลาเป็นระยะหนึ่งร้อยเซนส่วนคุณอั๋นนะครับจะใช้เป็นระยะเจ็ดสิบเซนนะครับนี่สวยมากคนสุดท้ายนะครับก็คือเป็นน้องนัท original นะครับจะใช้เป็นเหลมนะครับระยะเจ็ดสิบเซนถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับสามารถจิ้มที่ตะกร้าได้เลยไปครับผมไม่เสียเวลาลุยเลยครับนี่ครับกับบรรยากาศของเราโอ้โห น้ำใสมากนะครับผมทุกคนเป็นหมายลับและครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่พวกผมเนี่ยมาดำที่นี่นะถ้าหมายแห่งนี้เด็ดนะผมคิดว่าบันเทิงแน่นอนครับผมแต่ละคนก็กำลังเริ่มไปสำรวจหมายนะเดี๋ยวคุณอ่านไปอยู่ตรงนู้นแล้วนะครับเอานัด original จะเปิดหมายก่อนนะครับผมนี่ครับระวังลืมรองเท้านะครับน้ำใสมากครับผมทุกคนใสจริงๆโอ้น้ำแบบเย็นด้วยเฮ้ย
โอ้ปะซอนวะ
มาตานี่ตายยังปลาขาวะนี่ครับมีเตาด้วยไปแล้วขายได้ตัวห้องเลยเด้อนั่นละสามคนครับระดับตำนานทั้งนั้นนะครับผมเพื่อนๆตอนนี้เขามาดำปลากันคือตั้งแต่สมัยอ้อๆเลยนะฮะมีหน่อด้วยครับผมโอ้โหหน่อใหญ่นะเฮ้ยพกไฟฉายอะไรมาด้วยนะโอ้โหหน่อหน่อใหญ่มากทุกคนเฮ้ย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 ได้ปล่อยแล้วเว้ยได้ปล่อยแล้วเว้ยได้ปล่อยแล้วเว้ยเอาแล้วครับผมเวลาดำปลาด้วยกันนะครับเราจะใช้ความระมัดระวังนะครับแล้วก็ต้องเป็นคู่หูกันนะครับแต่ละคนเนี่ยก็จะรู้นะครับว่าวิธีดำปลายังไงนี่ครับผมกับบรรยากาศนะครับช่วงนี้ก็กำลังจะค่ำนะเราน่าจะดำไปจนถึงช่วงเกือบมืดเลยนะครับหมายก็จะเป็นผมคิดว่าน่าจะเป็นเป็นบางจุดนะครับที่มีน้ำลึกๆเนาะ
แต่วะ
เตาเยอะมากผมว่าน่าจะกินได้นะเนี่ยคือเตาหนุ่มด้วยครับผมโอ้ป้าป้าป้าโอ้บรรยากาศโคตรดีเลยครับผมดูครับผมความใสของมันนะนี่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  เอาละเอาละเอาละ เอา
น้องแกลูกของตา
เอาละครับผมตัวนี้ดูครับหมายมันอยู่ ห <laughs> มายคือแบบมันเป็นอย่างนี้เลยนะครับแต่ว่ามันมีปลาอยู่ด้านใต้นะทุกคนดูโอ้ได้แล้วครับผม
พูดไอ้เหี้ยฮัลโหลมา
ดูดูดูนี่ครับผมนี่เป็นปลาเล็กนะครับ
ครึ่งโลวะไอ้เหี้ย
แต่เอาอยู่เอาอยู่นี่ครับผมปลาดุกครับนี่ครับกับหมายที่แบบว่าเล็กๆอย่างนี้นะช่วงนี้นะครับหาที่ดำปลายากมากเพราะว่าน้ำมันขุ่นนะครับหมายแบบนี้คือความสุขแล้วนะครับผมเพื่อนๆเราได้มาดำปลาแบบนี้นะกับเหลมดำปลาของเรานะดำได้ทุกหมายเลยนะครับนี่น้ำตื้นมากครับน้ำเพียงแค่นี้เองแต่ว่ามันจะมีร่องนะครับประมาณนี้เข้าไปนะเพื่อนๆโอ้โหปรากฏครับ
แต่โค้ยไม่แน่ไง ให้อยู่นี่ให้ส่งไฟอาหาร
นี่ครับกับเหลมของเรานะครับนี่โอ้ยได้แล้วมาแป๊บเดียวเองนะครับนี่ โอ้ นี่ผม นี่ครับผม
มาแต่กี้ละ
โอ้ โอ้ยนี่ครับผมโอ้โหปะปุ๊กฮะนี่ผมโอ้โหนี่ครับกับเหลมดำปลาของเรานะครับถ้าใครสนใจนะครับจิ้มที่ตะกร้าได้ตอนนี้เลยนะครับนี่ครับผมปลาปกนะครับผมโอ้
ยิงเข้าแก่วะดิ
มาเรื่อยๆครับผมคุณปอนได้ครับเดี๋ยวต้องวิ่งโอ้โหใช่ปะโอ้โอ้ นี่ครับผม
เก้าอ่ะเก้า
โอ้ปลากั้งครับผมกับเหลมระยะหนึ่งร้อยเซนครับนี่ครับผมปลากั้งครับโอ้สวยมากเลยนี่ปลากั้งป่าครับผมเพื่อนๆนี่เลยฮะโอ้โหสุดยอดครับผมนี่ครับผมก็คือเหลมระยะเจ็ดสิบเซนนะครับตอนนี้ยังไม่มีรุ่นไหนที่ดีกว่านี้แล้วนะครับคือใช้งานง่ายแล้วก็ได้ผลได้จริงๆนะครับแต่อย่างคือไม่มีความอันตรายนะครับเราสามารถเอามือของเรานั่นแหละวิธีใช้เนาะ
ครับผม
เอาวิธีใช้ไงใช้ไงนะนี่เอานิ้วโป้งนะครับดันขึ้นมา
ดึง ดึงกับหลังนะครับ
อ่าแล้วเราก็จะมีลูกตุ้มให้เราจับอย่างนี้นะครับจะได้สบายมือเวลาเจอปลาปุ๊บเราก็แค่ปล่อยนะครับ
ครับ ให้จับอย่างนี้นะครับ
นี่ครับผมหมายพวกนี้นะสำคัญมากนะครับคือมันจะเป็นโทกหินนะครับและด้านในเนี่ยปลาจะไปรวมตัวกันนะครับอย่างเช่นต้นไผ่ต้นนี้นะครับคือปลาเนี่ยจะไปอยู่ด้านใต้เนาะวิธีใช้ก็ง่ายๆนะครับเราแค่ดึงมานะครับจับไปที่นิ้วโป้งแล้วก็ลูกตุ้มนะครับที่เรามีให้นะนี่ครับแล้วเราเจอปลาเนี่ยค่อยปล่อยนะครับนี่ไปแล้วไปแล้วโอ้โหเยอะมากนี่ครับยิ่งเป็นหมายอย่างนี้นะแล้วมันจะมีอย่างเงี้ยครับโอ้โหปลาน่าจะเยอะนะครับที่ผมสังเกตได้คุณปอนก็จะถืออย่างนี้ทิ้งไว้เลยนะครับถือไว้แล้วพอปลามันว่ายมาปุ๊บเราก็จะฟุบเลยนะครับ
โอ้โห สี่ห้านิ้วมีอ่ะ
สี่ห้านิ้วมีนะครับนี่นี่เห็นไหมเขาจะมีกันขิงกันด้วยนะครับนี่วิธีใช้ง่ายนะนี่ครับ
เดี๋ยวนะโอเค
ปึ๊บจับขึ้นมาไปหาได้เลยนะครับ
โอเคดีเลยอย่างยี่แปดเนี่ย
ไม่มีลั่นแน่นอนนะครับเพราะว่าเราจับไว้อย่างแน่นนะครับผมเพื่อนๆไม่มีลั่นแน่นอนและอีกอย่างหนึ่งพาราเบามากนะครับแค่เก้าสิบแปดบาทแค่นั้นนะครับเพื่อนๆแค่เก้าสิบแปดบาทแค่นั้นเอาแล้วแล้วแล้วจะเจอป่ะครับจะเจอป่ะครับเอาละหมายเด็ดอยู่ที่อยู่ที่ใครครับคุณนัทหรือเปล่าครับลงมาคุณนัทแล้วลงมาคุณนัทแล้วโอ้โหโอ้โหเอาแล้วมุดปีครับ
เตก ซัดแน่เหรอเออ
เกี่ยวหอยลองเล็บคือเพื่อ
ใครได้อ่ะใครได้อ่ะ
ไอ้ปอนนะแข็งนี่
เอ้ยปอนได้ไหม
ลองเล็บ
เอาครับวันนี้เหมือนจะได้ครับ ไม่ได้ครับดังหรือเปล่าครับ
เฮ้ยลองเล็บมาซื้ออ่ะ
โอ้โห
เอากลับกลับไป
สองตัวเลยอ่ะ
กลับไปกลับไป
ไอ้เหี้ยสองตัว
ไอ้
ได้ทีละสองตัวครับผมเพื่อนๆ
นี่บอลเอาเอาเอาบอลเอาไหม
โอ้โห
เอาไหม
เนี่ยแฝยังนอก
เอาอะไรเนี่ย
เพื่อนๆครับผม
แหละเรายัง
ไหนแห้เนี่ยไหนแห้
คุณปอนได้ทีละสองตัวครับผม
เป็นยี่เนี่ย
สุดยอดเลยครับนี่ครับผมเนี่ยร้อยเซนนะครับนี่ได้ทีละสองตัวนะของจริงนะครับผมเพื่อนๆนี่ฮะ หวานเจี๊ยบครับผม ใครเอาไปแอบนะครับรู้จักเมนูแอบไหมที่ห่อใบตองนะครับแล้วก็ตำน้ำพริกเข้าใส่ไปแอบนี่คืออร่อยมากครับปลาชนิดนี้หลังเลิกงานนะครับผมเพื่อนๆ <laughs> โอ้ได้เยอะแล้วได้เยอะแล้วถึงแม้ว่าจะเป็นปลาที่ไม่ใหญ่นะครับแต่ว่าความสุขของเรานะครับอยู่ได้ทุกที่ทุกเวลาจริงๆนะครับผมเพื่อนๆตอนที่เราเด็กๆนะเราทำแบบนี้คือมีความสุขมากๆนะครับการฝึกดำปลาตั้งแต่แรกๆนะครับเราฝึกกันตั้งแต่ใช้เหลมมือเลยนะครับผมเพื่อนๆก่อนทุกคนที่จะไปถือที่เป็นการดำปลาแบบมืออาชีพนะเราต้องผ่านเหลมมาก่อนนะครับแบบนี้นะเอาแล้วครับผมนี่ฮะโอ้โห
ก็มันส่งที่ดีกับที่มันคุยเลยบอกว่า มันดูจะเปลี่ยนอ่ะ ครับผม
ได้มาหนึ่งตัวแล้วครับโอ้โห ไซโลแล้วเนี่ย
หวานเจี๊ยบ
นี่ นี่ครับผมเป็นปลาขาวนะครับนี่เลยเก็บนะครับมาแห่งนี้ก็จะเป็นปลาเล็กๆนะครับเป็นลำธารเล็กๆนะครับใสๆเอาแล้วครับผมเพื่อนๆนี่ครับวันนี้คุณนัดมาแรงมากนะครับผม
ครับผม
นี่โอ้โหนี่ครับกับเหลมดำปลาของเรานะครับเพียงเก้าสิบแปดบาทแค่นั้นนะครับจิ้มที่ตะกร้าได้เลยนะนี่ใครอยากสนุกแบบนี้นะครับจิ้มที่ตะกร้าได้เลยนะครับนี่โอ้ทั้งปลาเล็กปลาใหญ่ได้หมดเลยนะครับสุดยอดจริงๆเห็นไหมฮะนี่หางปลา
เอาเอาหมดครับ
เอาแล้วครับผมโอ้โห นี่ครับผมปลากระสูบป่ะครับนี่ครับผมวันนี้เข้ามาแรงจริงๆครับโอ้โห หันก็ปลานะ
ตัวน้อยไม่ต้องมาอู้กับผม
หันก็ปลานะ
ผมยิงตัวใหญ่ผมยิงตัวน้อย
<laughs> นี่ครับปลาแบบนี้นะกินได้ทั้งก้างเลยครับอร่อยมากครับนี่เลยโอ้นี่ผมผมเจอปูครับเพื่อนๆผมเจอปูที่เขาไปใส่ปลาร้าครับผม ปูในป่าครับ นี่ครับผม โอ้ยนี่ครับผมที่เขา ผมไม่รู้นะแต่ว่า มันไซส์ใหญ่มากตัวผู้ด้วยครับโอ้โหเพื่อนที่นี่อุดมสมบูรณ์มากๆเลยครับนี่ครับมีปูด้วยนะนี่ผมก็เก็บนะครับอืมย่างกินนะอร่อยแน่นอนครับนี่
สีแดงแก้ว
โอ้โหโอ้มาแล้วผมโอ้โหนี่ครับเป็นปลากั้งครับผมโอ้ยิ่งมาด้านบนนะมีปลากั้งเยอะมากครับ นี่เลยฮะ
ไปเอาไปเอา
โอ้เอาดึงเลยเลย เอาแล้วผมเอามาก่อนนะเอาแล้วเหมือนจะได้อีกหนึ่งตัวครับโอ้นี่ไปครับโอ้ปลากระสูบโอ้ นี่ครับผม ปลากระสูบเล็กครับโอ้ นี่ผมว่าเยอะอะแถวเนี้ย
พอดีป่ะลงมาหิวอ่ะ
ร้อนอบอ้าวมากครับ นี่น้ำมันใสนะครับ คือดำปลามันมีความสุขมากเลยครับโอ้เอาแล้วครับผมเพื่อนๆนี่ฮะไม่หนึ่งตัวนะครับอันนี้โอ้โหปลาสร้อยครับนี่ โอ้ยคือหมายมันไม่ได้ลึกนะแต่ว่ามันมีปลานะครับเพื่อนๆเอาเร็วๆเลยทำเลยไหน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 
นี่นี่นี่
โอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้โหโอ้
ลงลงไหนก็ได้ลง
เยอะมาก
ก่อนลงก่อนลง
โอ้ได้หนึ่งครับได้ตัวหนึ่งตัวแล้ว
ได้ได้ไปไป
โอ้ยมาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆครับ โอ้ โอ้ได้แล้วได้หนึ่งละได้ละมามา โอ้เยอะมากนี่ครับโอ้โห โอ้โห เยอะเลยโอ้สามตัวครับภายในทีเดียวนะ
แล้วอุ้ยห้อย
โอ้
ครับครับครับ
เจ็บคอเว้ย
เฮียย่อยมาได้
อ้าวหูย นี่ครับผมโอ้ เป็นปลาปลาสร้อยครับผมนี่เลยครับโอ้หมายสวยมากที่นี่ครับนี่
อดกินปู
จะได้ปูอ่ะ นี่ครับผมไม่หนึ่งตัวแล้วครับผม
แล้ว แค่นี้ก็ไม่แพ้ครับ
แค่นี้ก็ไม่พลาดนะครับผมโอ้โห สุดยอดแล้วผม
เสียดายอ่ะ
นี่ฮะ โอ้โหครับน้ำป่ามาเฉยเลยครับผมน้ำขุ่นเลยครับเดี๋ยวเรารอดูนะนี่ครับนี่น้ำกำลังขึ้นนะเดี๋ยวดูว่าที่นี่จะเป็นทะเลสาบหรือเปล่านะครับนี่เรากำลังเดินไปที่หมายนะดูครับน้ำขุ่นจริงๆนะผมเพื่อนน้ำป่ามาเฉยครับดีนะครับเราได้ปลาอยู่นะครับนี่ขุ่นเลยครับ <laughs> คุณนัทโชว์ผลงานนะครับผม
ครับผม
นี่อันนี้คือกับเหลมระยะหนึ่งร้อยเซนกับเจ็ดสิบเซนนะครับผมได้เยอะพอสมควรนะครับนี่เลย
ครับผม
โอ้โห สำหรับใครที่สนใจนะครับจิ้มที่ตะกร้าตอนนี้ได้เลยนะครับจัดส่งทุกวันนะครับผมนี่ฮะสุดยอดครับผมท่านผู้ชมทางบ้านผลงานเหลมดำปลาของเรานะครับดำได้ทุกหมายนะครับผมนี่เลยกับธรรมชาติของเรานะฮะ